ข้อนี้ทำไงนี่ ทำไงดี โหทำได้หลายวิธีอยู่เหมือนกันนะ แต่แน่ๆคือไม่เอายกกำลังสองสองข้างใช่ป่ะ <laughs> ยกกำลังสองสองข้างไม่ได้ช่วยเลยข้อนี้ณตอนนี้นะอืม
อืม
ต้องทำบางอย่างกับโจทย์ข้อนี้ก่อนมองเห็นไหมว่าทำอะไร ทำอะไรดี
อืม
ทำได้หลายวิธีมากเลยอ่ะ จริง อืมทำไงดี อ่ะเอาไอเดียมาก่อนเดี๋ยวช่วยคิด พี่มีไอเดียของพี่ละตอนเนี้ย แต่ไม่รู้จะตรงกับที่น้องคิดเปล่า อ่ะเสนอไอเดียมาก่อนเดี๋ยวมาดูกันว่าตรงกันไหม เฮ้ยอย่าเพิ่งลงมือทำดิ <laughs> มองแล้วตอบว่าจะว่าจะทำวิธีไหน อันนี้คืออะไรนั่งเขียนแล้วเหรอ คิดก่อน
มองมอง
อ๋อมองอยู่
มองตัวกระดาษ
อ่าอ่ามองอยู่อ่ะ โอเค ถ้าวิธีพี่นะพี่จะ ทำให้มันเป็นอย่างง่ายก่อนฮะทำให้มันง่ายก่อน เห็น absolute ไหมหน้าตาเหมือนกันเดะเลยเห็นปะ พี่จับตัดเลยพี่จับตัดเลย
อืม
คือพี่พี่จะแยกสองวงเล็บเอ่อพี่จะแยกสองอันแยกเดี๋ยวแยกให้ดูแล้วกัน x ลบสอง นี่พี่แยกไปอันหนึ่ง อย่างนี้ โอเคไหม นะนะ อันซ้ายพี่ตัดเลยพี่ได้หนึ่ง พี่ได้หนึ่ง อย่าลืมนะตัดได้หนึ่งนะไม่ใช่ตัดได้ศูนย์นะตัดแล้วได้หนึ่ง นะฮะ
อืม
เสร็จแล้วพี่เอาหนึ่งไปลบ พี่ก็จะได้ จบ ถึงจุดนี้แล้วพี่ก็เลือกทำ
อืม
คือมันง่ายแล้วไงพี่ก็เลือกทำว่าพี่จะใช้นิยามหรือว่าจะ ยกกำลังสองสองข้าง
อันนี้พอ พอมันหน้าตาแบบนี้ปั๊บ
อืม
มันก็จะอารมณ์เหมือนเป็น อีกโจทย์หนึ่ง
ใช่ซึ่งมันง่ายกว่าเดิมถูกปะล่ะ
อืม
นะฮะ แต่อันเนี้ยพี่ถึงจุดนี้แล้วนะพี่ไม่เลือกใช้นิยาม เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะพี่ไม่รู้ว่าตัวข้างล่างอ่ะ มันเป็นบวกหรือมันเป็นลบ เก็ตป่ะ คือตัวข้างล่างอ่ะมันอาจจะเป็นลบก็ได้ หรืออาจจะเป็นบวกก็ได้ นะฮะ แล้วพี่มีความความกังวลว่าถ้าเกิดพี่เอาไปคูณหรือเอาไปกำจัดตัวข้างล่างทิ้งถ้ามันเป็นลบนะ เครื่องหมายพี่จะเปลี่ยนหรือเปล่าวะ
อืม
<laughs> ถูกไหม เพราะนั้นพี่จะไม่เลือกใช้นิยามในข้อนี้นะเพื่อคลายความกังวลเรื่องนี้พี่จับยกกำลังสองเลยมา ยกกำลังสอง x กำลังสองลบ สี่ x บวกสี่ น้อยกว่าหนึ่ง นะครับ เอาละเอาละ ทีนี้พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่กังวลละเราก็ย้ายขึ้นไปเลย นะฮะ หนึ่งก็เลยน้อยกว่า x กำลังสองลบ สี่ x บวกสี่ นะครับ เพราะนั้นหรือพูดใหม่ก็คือ x กำลังสอง ลบ สี่ x เอ่อ บวกสาม มากกว่าศูนย์อันนี้งงไหม ไอ้บรรทัดบนข้างขวางงไหม
ย้าย
ย้ายเฉยๆถูกป่ะ
ย้ายอยู่แล้วกลับด้าน
ใช่ย้ายกลับด้านคือเทคนิคการดูไอ้เครื่องหมายนะเครื่องหมายนะ ให้พยายามดูว่า
ก็มันไปมากกว่า
ใช่ให้พยายามดูว่าใครโดนชี้ฮะอย่าอย่าไปดูว่าใครมากกว่าหรือใครน้อยกว่าโอเคป่ะ อันเนี้ยพี่มองเห็นว่าตัวเลขโดนชี้อยู่เห็นป่ะ เพราะนั้นพี่จะย้ายยังไงก็แล้วแต่ตัวเลขยังคงต้องโดนชี้อยู่ยังต้องต้องโดนตัวแปรชี้อยู่โอเคไหม นะถ้าถ้าเกิดน้องดูว่าไอ้ตัวแปรมันมากกว่าหนึ่ง เดี๋ยวอาจจะงง <laughs> อาจจะงง นะเอาละก็แยกสองวงเล็บ ลบทั้งคู่ ลบอะไรดี ก็สามกับหนึ่งถูกป่ะ จบเพราะนั้นจุดวิกฤต ก็คือหนึ่งกับสาม เอาโป่งๆแล้วก็เอาค่าบวก นะครับ จบไหม เรียบร้อยโอเค
อืม
ตามนั้น อ่ะลอกไป